กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ คาจิกิพ่นฝนทั่วไทย ดิฉันขอรายงานสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับพายุโซนร้อนคาจิกิ ที่กำลังจะเข้ามามีอิทธิพลต่อประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนประชาชนอย่างเป็นทางการแล้วว่า ในช่วงวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนี้ ประเทศไทยแทบทุกภูมิภาค จะต้องเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยอิทธิพลของพายุลูกนี้จะทำให้เกิดผลกระทบวงกว้าง ตั้งแต่ภาคเหนือ อีสาน ภาคกลาง ตะวันออก จนถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตก รวมไปถึงกรุงเทพฯ และปริมณฑลด้วยค่ะ กรมอุตุระบุว่าพายุคาจิกิกำลังเคลื่อนตัวเข้าฝั่งเวียดนามตอนกลางในอีกไม่กี่วันข้างหน้า จากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชัน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังคงมีกำลังเพียงพอที่จะสร้างฝนฟ้าคะนองรุนแรงต่อหลายประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับประเทศไทย พายุจะพัดพากระแสลมมรสุมที่แรงขึ้นเข้ามาเสริม ส่งผลให้มีฝนตกชุกและตกหนักในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นภูเขาและที่ราบลุ่มริมแม่น้ำค่ะ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาจะมากกว่าค่าเฉลี่ยปกติในช่วงเวลาเดียวกันอย่างน้อย 2-3 เท่า ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากในจังหวัดทางภาคเหนือและอีสาน เช่น น่าน พะเยา เลย ขอนแก่น และอุบลราชธานี ส่วนภาคกลางและกรุงเทพอาจไม่เจอกับดินถล่ม แต่จะเผชิญปัญหาน้ำรอระบายและน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ ทำให้การจราจรติดขัดและกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนค่ะ นอกจากเรื่องฝนแล้ว กรมอุตุยังเตือนถึงคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงอาจเกิน 3 เมตร โดยเฉพาะในวันที่พายุเคลื่อนเข้าใกล้มากที่สุด เรือประมงขนาดเล็กและเรือท่องเที่ยวจึงควรงดออกจากฝั่งเป็นการชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวที่มีแผนจะเดินทางไปเกาะหรือชายหาดชื่อดัง อาจต้องเลื่อนหรือปรับเปลี่ยนกำหนดการ เนื่องจากสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจค่ะ ภาคเกษตรกรรมเองก็หนีไม่พ้นผลกระทบเช่นกัน หลายพื้นที่กำลังอยู่ในช่วงปลูกหรือเก็บเกี่ยว หากฝนตกหนักเกินไป นาข้าวอาจถูกน้ำท่วมเสียหาย และผลไม้บางชนิดอาจหล่นจากต้นก่อนกำหนด ซึ่งทำให้เกษตรกรต้องเผชิญกับความสูญเสียทางเศรษฐกิจอีกระลอกหนึ่ง รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงควรเตรียมมาตรการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วน ไม่เช่นนั้นความเดือดร้อนจะลุกลามไปในวงกว้างค่ะ ในส่วนของการเตรียมตัวของประชาชน กรมอุตุได้แนะนำให้เก็บสิ่งของสำคัญไว้ในที่สูง เตรียมถุงยังชีพและอุปกรณ์จำเป็น เช่น ไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง และยารักษาโรคไว้ให้พร้อม รวมถึงควรติดตามข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดผ่านทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ โทรทัศน์ หรือโซเชียลมีเดีย เพราะข้อมูลล่าสุดจะช่วยให้ทุกคนวางแผนรับมือได้ทันท่วงที ที่สำคัญคือควรปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวค่ะ ดิฉันอยากเน้นว่าแม้หลายคนอาจมองว่าพายุโซนร้อนฟังดูไม่รุนแรงเท่าพายุไต้ฝุ่น แต่ผลกระทบที่ตามมาจากฝนตกหนัก ก็สร้างความเสียหายได้มหาศาลไม่น้อยไปกว่านั้นเลยค่ะ หากยังจำกันได้ เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่หลายครั้งในอดีต ล้วนเกิดจากที่พายุอ่อนกำลังลงแล้ว แต่ปริมาณน้ำฝนยังมหาศาล จนระบบระบายน้ำไม่สามารถรองรับได้ ดังนั้นจึงอย่าประมาทกับพายุลูกนี้เด็ดขาด สิ่งที่ดิฉันอยากฝากไว้ก็คือความร่วมมือของทุกฝ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน หากช่วยกันเตรียมความพร้อมและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้อง จะทำให้เราผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ โดยลดความสูญเสียให้น้อยที่สุด ประเทศไทยมีบทเรียนจากเหตุการณ์พายุและน้ำท่วมหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้จึงควรใช้โอกาสนี้เป็นการทดสอบระบบการจัดการภัยพิบัติของเราอีกครั้ง ท้ายที่สุดดิฉันในฐานะผู้สื่อข่าวหญิง ก็อยากบอกว่า การเฝ้าระวังและการไม่ประมาทคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพ เตรียมตัวให้พร้อม และไม่ลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ดิฉันและทีมข่าวจะคอยรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับพายุคาจิกิอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกท่านได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและทันเวลาค่ะ